Reuters จีนสั่งห้ามไม่ให้โรงงานไฟฟ้าพลังน้ำจ่ายไฟให้กับเหมืองขุด Bitcoin ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการการกำกับดูแลคริปโตเคอเรนซีของประเทศจีน สำนักงานรัฐบาลประชาชน Yingjiang ในมณฑลยูนนานจึงจำเป็นต้องสั่งให้สถานีโรงไฟฟ้าพลังน้ำหยุดดำเนินการจ่ายพลังงานให้แก่เหมืองขุดคริปโตที่ผิดกฎหมาย อ้างอิงตามรายงานจากอิทเฮาส์สำนักงานเขตปกครองเทศบาลเมือง Yingjiang ได้ส่งเอกสารคำร้องไปยังสถานีไฟฟ้าพลังน้ำทั้งหมดในเขตอำนาจศาลของตน เพื่อสั่งให้หยุดดำเนินการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับบริษัทเหมืองขุด Bitcoin และนำเครื่องขุดทั้งหมดออกจากอาณาเขตโรงไฟฟ้าก่อนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ซึ่งหากสถานีไฟฟ้าพลังน้ำไม่พร้อมที่จะปฏิบัติตามกระทรวงพลังงานของรัฐจะดำเนินการการรื้อถอนเครื่องขุดทั้งหมดด้วยตนเอง เป็นที่สังเกตว่าเมืองต่างๆของจีนจะมีหน้าที่ในการกำกับดูแลศูนย์ Data Center ที่สำคัญสำคัญของสถานีไฟฟ้าพลังน้ำดังนั้นจึงไม่แปลกที่สำนักงานการปฏิรูปหน่วยงานที่จะเพิ่มความพยายามในด้านกฎหมาย เพื่อจำกัดการใช้พลังงานอย่างผิดกฎหมายของบริษัทเหมืองขุด Bitcoin ก่อนหน้านี้สำนักงานพลังงานของมณฑลยูนนานกล่าวว่าจะสอบสวนและดำเนินการทางกฎหมายกับบริษัทเหมืองขุด Bitcoin ใดๆที่อาศัยอยู่ในเขตสถานีผลิตไฟฟ้าโดยใช้แหล่งพลังงานโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือการใช้พลังงานเพื่อทำกำไรจากการขุดคริปโต กดอ่านข่าวจีนสั่งห้ามไม่ให้โรงงานไฟฟ้าพลังน้ำจ่ายไฟให้กับเหมืองขุด Bitcoin ต่อที่ Siamblockchain